อิหยังคือหูผึ้งแท้ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆนะคะ วันพฤหัสบดี สาวสวยเราอาบน้ำ สิไปไสน้อ
มาพี่ ไป
อาบน้ำกับหมูจักอยู่ไตคือกระปูนี่
มาพี่
<laughs>
มา
ไตรับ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 อยู่
มามา มา
วันนี้พี่ปีมาแบบสายๆนะคะ
มา
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อาบน้ำตัวดำปึ๊ด จะไปไหนคะ สาวสวย สวัสดีค่ะพี่อ้วน สวัสดียามเช้าตอนสายๆนะคะ กินข้าวแล้วบ่น้อทางนี้เพิ่งจะกินเด้อค่ะนี่ทางนี้ เพิ่งจะกินข้าวเช้าเสร็จนะคะ โอ้โอ้สาวหน่อยสาวหน่อย เอาคือบ่เอาโซ่ เออจะไปสายคุณหนู สวัสดีค่ะ คุณพี่ทิง ไปแล้วไปแล้วลาดตระเวนบักม่วง บักม่วงถอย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  บักม่วงบ่ทันได้ตรงเลยหน่วยบ่ทันใหญ่ ให้มันหน่วยใหญ่ก่อนจังค่อยกิน โอ้ยแม่สะเอีย เห็นมะม่วงนะคะนี่ ลูกมะม่วง มะม่วงเสียวเสวย <laughs> จ้าพี่อ้วน สวัสดีค่ะ นี่บักม่วงเด้อค่ะ ปีนี้สิดกบ่น้อนี่ จักสิติดบ่ติดเด้อค่ะนี่ลูกหลายอยู่หังแต่ว่าจักสิว่าติดบ่ปะ แม่ตายอยู่บ้านนี่ละ พาพี่ปีไปอยู่กับน้องก่อน อันนี้เราจะไปเฝ้าหมูอ้วนกันไปอยู่กับหมูอ้วน ว่าแม่นพ่อกับแม่เพิ่นไปละติ สวัสดีค่ะ คุณพี่สมบูรณ์ แม่ว่อนกับพ่อเลิ่นเพิ่นพากันไปละยังน้อจ้ะนี่ เพิ่นได้ไล่บ่ นี่สาวสวยเราไปสายเลย สวัสดีค่ะพี่จิ๋ว รีบจ้ำเลยพี่ปีพะนะ กินหยังนั่น อ้อย โอ้ แซ่บเมิดของข้างทาง แห้งๆก็กิน เวลาเอาให้สดๆแล้วไม่ชอบ ชอบของแห้ง บ่แปลกใจเลยว่าเป็นหยังหุ่นจั่งเป็นจั่งซี้ สวัสดีค่ะแม่น้อย มา บ่ไปติ น้องรออยู่บ้านพู้นแหม มาเด้อ มาเด้อ ไปก่อนเด้ เฮ้ย แม่สมกระเป๋าที่แชร์มักสีใดจ้า มันมีสีเหลืองสีฟ้าแม่นบ่ค่ะพี่จิ๋ว หนูชอบสีเหลืองสวยค่ะ เด่นดี มันบ่มีสีแดงเนาะ หนูก็เอาสีเหลืองหั้นแหล้วมันเด่น ขอพักแป๊บ <laughs> แม่นค่ะ ของแห้งนี่มันกรอบ เพิ่นก็เลยมักซั่นเดะ
เอา
พู้นน่ะ เสียงเคี้ยวกรอบๆเลย แซ่บหลาย แซ่บหลาย นำหน้าพ่อแล้ว ฟ้าวแฮง ฟ้าวแฮง บัดจั่งซี้ เวลาเรียกแล้วไม่ยอมมา ฮึ ฮึ ไปไสนั่น เจ้ได้นั่น เห็นบ่นั่น เจ้ได้นั่น <laughs> สิไปหาแม่ย่าติ ฮึบ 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 ฮึ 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 จำได้ต้นไม้ต้นนี้ พี่บัวเคยมาอยู่ ว่าซั่น ได้กินผู้บ่าวติเนาะเพิ่น มาอีกแล้วสมุน แล่นนำก้นดีคักพุ้น วิ่งตามเลย สมุนน้อยทั้งหลาย สวัสดีจ้าพี่เดือน วันนี้มาให้กำลังใจเด็กๆเลยนะคะ สิไปเลี้ยงน้องดาวก่อนมื้อนี้ ไปเลี้ยงน้องดาว คือน้องดาวสิเลี้ยงบุเนาะ สวัสดีค่ะ คุณพี่เลิฟเลิฟ สวัสดีตอนเช้าตอนสายๆ บ่ <laughs> ตอนนี้ไม่ใช่ 3 โมงแล้วบ่ เพิ่งจะได้คลิปลงคลิปนะคะ พ่อแม่น้องดาวเพิ่นสิไปร้อยเอ็ดไหมค่ะ จะไปร้อยเอ็ด ตอนแรกว่าจะให้พ่อเสมพาไป พอดีพ่อเลินว่าจะไปเอง ก็เลยพ่อเลินก็เลยไป เขาล็อกดาวน์จ้ะ ไป บ่ได้ไปทำงาน อ้าว แสดงว่ามีคนติดอยู่บ่ค่ะพี่จิ๋ว สวัสดีค่ะ คุณแม่ทองสุข จะไปอยู่เป็นเพื่อนน้องดาวนะคะ พ่อกับแม่ แม่วอนกับพ่อเลิน เอาแล้ว เฮ้อ คือสิคืดฮอดกันแฮงย่างผ่านกันก็ต้องดีใจ เห็นพี่เดินผ่านนะคะ สาวอุ้มเรา อำเภอพ่อเสมไปนั่นอำเภออีหยัง ตลาดนั่นไหม อำเภอเมืองค่ะพี่จิ๋ว ไปตลาดไหมค่ะ ไปเอาผลไม้ไปเอาแคตตาล็อกมาไว้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ เพิ่นสิไปซื้อแคตตาล็อก ที่ว่ามันอยู่ตลาดตลาดอะไรนะพ่อเจม เขาเอิ้นตลาดอีหยัง คนติดโรคบ่หลายดอกจ้า มื้อละ5-6,000 คน โอ้ ขนาดบ่หลายนะเนี่ย มื้อละ5-6,000 คน ว้าย คิดถึงน้องมาก ฮ้องหากันโลด คิดฮอดหลาย คิดฮอดหลาย ถ้ามีบุญคงได้ไปเจอลูกๆ มาได้ทุกเวลาค่ะพี่จิ๋ว เฮ้ย คิดถึงกันแฮง แพงกันหลาย ให้เขาไปกันย่างนี่ อ้วนเอ้ย เอื้อ เอื้อ มื้อนี้สิดื้อบ่ พ่อบ่อยู่น่ะ เฮ้ย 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 เอาไป ประตูปิดอยู่ เขาขังไว้แล้ว เด็กอ้วน เขากลัวเด็กอ้วนออกจากคอก เอา เปิดประตูให้นางเอก บุ๊บ เบอร์ พูดอ่ะ นี่จังพี่ปีคนสวยมาอยู่เป็นเพื่อนน้อง แม่พ่อ FC มาให้ผลไม้ได้นะคะ มาเลยค่ะ มาเด้อ มาเลี้ยงอ้วนซอยกันเด้อค่ะ มื้อนี้มาเฝ้าน้องตีสาวอ้วนเด้อ ตอนนี้เพิ่งมาถึงนะคะ ก็ยังรักกันอยู่ เดี๋ยวอีกไม่นาน เดี๋ยวกะสักลายให้พี่ โอ้ อ้วนได้กินต้นกล้วยติ พี่ปีบ่กินเด้นี่ พี่ปีนี่ พี่ปีเคยโดนต้นกล้วย โอ้ ต้นกล้วยพะนะ เคยโดนต้นกล้วยทำร้ายมาแล้ว พี่ปีก็เลยไม่กล้ากินอีกเลยนะคะ ต้นกล้วยนี่ นั่น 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 จักหน่อยกับแปดลาย <laughs> สวัสดีค่ะ คุณพี่นิสารัตน์ ค่ะ วันไหนไม่มาเหมือนขาดอะไรไป ใช่ค่ะ แม่หน่อย <laughs> วันไหนไม่ได้มาหาน้องนี่ พี่ปีเรานี่ เหมือนขาดอะไรไม่รู้นะคะ บ่ได้มาหยอกกัน บ่ได้มาหากัน สวัสดีค่ะ พี่ประกาย มาค่ะ มาให้กำลังใจเด็กๆ เนี่ยนะคะ สวยเลือกได้ <laughs> เลือกกิน แล้วก็อยู่ร้อยคือกัน จตุพักตร์พิมาน โอ้ โอ้ คุณแม่ทองสุขอยู่ร้อยเอ็ด ลงมางานบวชไก่มาหาเด็กๆ เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมแวะตลาดเด้อ แม่ทองสุข เบย <laughs> หนูล้อเล่น <laughs> แซวเด้อค่ะ แซวแม่ทองสุขเล่น <laughs> นั่น นั่น มือหน่อยเริ่มกอดหลังแล้ว เอาแล้ว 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 เฮ้ย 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 เดินผ่านอุ้ม อุ้มก็ทักทายพี่นะคะ อุ้มก็อยากมากับพี่เหมือนกัน คิดถึงพี่ว่าซั่น ติดกันมากเด็กน้อยนี่ พี่ เด็กน้อยเชือกนี่แฮงตะคัก หมุนเขาแล้ว เฟีย เฟียเขาแล้ว เฟียเขาแล้ว ฮะ พ่อบ่ทันได้โทรมาเลย ถ้าเบิ่งก่อนว่าพ่อสิโทรมาบ่ หาที่ลงเมื่อเช้าเจอเจ้าหนูผม <laughs> สวัสดีค่ะน้องเป๊ก สวัสดีค่ะคุณพี่ศศินา จ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ดาวแสดงความรัก <laughs> ตอนนี้ยังไม่สักให้นะคะ ตอนนี้ เรายังเป็นมิตรกันอยู่ ยังคิดถึงกันอยู่ เดี๋ยวรอให้อ้วนคิดถึงจนหายคิดถึงแล้วก่อน
มือเห็นโซ่ติดไปนำบ่อาเสม
โซ่
ดาวหาย
โอ้ย อยู่เฮียนพุ้น
อยู่นั่นก็ว่าแล้ว ส่งที่ดีกว่านั้นมันบ่มีเลยติ
ใส่ ใส่คนรอ คนรอสิแต่งโตไปอันข้างนอกแหม อาบน้ำละติล่ะ โอ้ย น้ำก็บ่ทันได้อาบ
เอา มีส่ง เอา
ยามใดสิได้ไป แม่สีเราไปละติ สวัสดีค่ะพี่ใหญ่ อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้อ้วนจะดื้อไหม พ่อไม่อยู่นะ อ่ะกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากกล้วยกล้วยเข้าปากเร็วๆ สวัสดีค่ะพี่ดิว หนูไม่ได้ไปค่ะตาเลินกับแม่วอนไปนะคะ หนูพาพี่ปีมาอยู่กับอ้วน ปุ่นปุ่น นี่มาสิงตาหน่อยเด้ออ้วนเด้อ
เจ้าหน้าโน่มากประกาศหลีเขาแล้วเขา
ตี
ย่านเขา
อ๋อที่อัน พี่น้องเสือน้องสิงห์ได้มากินข้าวอยู่นี่นะ
มาเอาหน้าโน่มาเล่นซื้อ
น้องวันนี้มาหาอ้วน เช้าเลยใช่ค่ะมาเลี้ยงน้องค่ะพี่ใหม่ กล้วยเข้าปากเอากล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากเร็วเร็วลืมละบ่กล้วยเข้าปากนั่น เอาเร็วเร็วเร็วเอากล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากกล้วยกล้วยเข้าปาก สงสัยลืมแล้วค่ะนี่
นี่
<laughs> เสียงตาหน่อยแปลว่าอะไร
นี่ตาย เออเดี๋ยวป้าเอาไปหาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน เอ้าก็ไปหรือ เออ
แม่วอนจะไปร้อยเอ็ดค่ะ
ว่าเดี๋ยวนี้ลืม เอาเดี๋ยวป้าเอาไปหา
ยังพี่เสือก็จะไป
พี่เสือกะสิไป แต่ว่าหัง ปานนี้ลืมนัดกันอย่างดีเดี๋ยวสายๆป้าสิไปเอิ้นไปใส่ซะนะโอ้
จ้า
บอกกันเดี๋ยวนี้ลืมเลยเอ้าโซลูกข่อยคือเป็นแนวนั้น
บ่ฮู้ว่าแต่เฮ็ดไว้จั่งซั้นบ่แม่นติคัน
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะคุณน้องสุจิตราคุณ
รอเพิ่นออกมาก่อนเฮ็ดใหม่บ่มีโซเดโซติดไปได้ที่
พี่สมจิต
มันจัง
โซจังเต
อืม
นั่นโซจัง
เจ้าเอาโซไปเจ้าบ่ต้องว่าสิ่งใดหายมันติดไปได้โซจังเจ้าโตกันหมู่บ้าน
โซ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 เส้นประมาณส่ำนี้อยู่เรือน อยู่หม้องตะขอหม้องโตเคยไว้ตะขอ ขี่รถไปเอา
โตจังได
จะสู้จังซี่
โซเส้นส่ำนี้ล่ะนี่อยู่หม้องตะขอพาดอยู่หม้องตะขอ
ตัวข้างใต้ปล่อยตายเลยมันหนะมันเหล่าเลย
บ่แม่นตูไปเบิ่งกันไป
เป็นไงจี
เส้นส่ำกันนี่ล่ะ
ตัวห้องเครื่องมัน
แม่วอนไปกับพ่อเลินนะคะ แต่งตัวสวยเป็นทางการเลยไปไหนคะวันนี้เอ้าบอกแม่ซี่เนี่ย
ไปซื้อแคนตาลูปมาไว้ให้เด็กเปิดโรงเรียนพรุ่งนี้ค่ะ
แม่วอนสวยจังพะนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ไป
ตาเลื่อนรอบ่พะนะขอชมหน่อยตาเลื่อนอาบน้ำอยู่ค่ะ
ฮะคุณใจอยู่ในถุงยางในถุงยางสมุด
แม่วอนจะไปซื้อผลไม้ที่ร้อยเอ็ดติแม่นค่ะ แม่วอนสิไปซื้อผลไม้อยู่ร้อยเอ็ด ไปที่เก่าค่ะ ตลาดตรงเดิมที่พ่อสิมเคยพาไปนั่นแหละค่ะ
น้อยจากนี้ตัวหมุนน้ำมัน
บ่มีบ่มี
นี่เพราะว่าตัวหมุนถอดออกดิตัวหมุนอยู่นี่
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้วันศุกร์แล้วค่ะ วันนี้วันพฤหัสแล้ว
ไว้นอมือนึงแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเอง บ่ค่ะ พี่บ่ได้ไปค่ะน้องเป็ก
นั่นเริ่มแล้วเริ่มแล้วดาวบ่เอา
เอารถคันใหม่ค่ะ เอารถคันใหม่เพิ่นไป
ดาว
น่าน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  มาอยู่เป็นเพื่อนน้องดาวแล้ว <laughs> ใช่ค่ะพี่นก ข่อยลงมือพะนะ <laughs> เฮ็ดงานหลายแม่นบ่ค่ะ ก็เลยเริ่มมือลืมเว้น
ดาวบ่เอาอย่าส้นพี่ลูกพี่บ่มาอยู่เป็นหมู่ได้
ตลาด ที่เคยไปซื้อผลไม้ แม่นค่ะพี่ดิว ตลาดนั่นแหละค่ะ ตลาดผลไม้ จากบ้านไปซื้อของไกลไหมคะ อู้จักโลล่ะแม่ว่อน
แม่น60 70 โลอยู่
ไกลอยู่เด้ค่ะ เกือบจะฮอด100โลอยู่ แต่ไม่ถึง100โลนะคะ ประมาณ70โล 80 โลนี่แหละ
น้องดาวบ่เอาพี่เจ็บน้องดาว
ใช่ค่ะ พี่นิสารัตน์
มาแม่กินกล้วยมา
หนูอยู่ดูแลเด็กๆ เดี๋ยวพ่อติ๋มก็จะไปตัดไม้นะคะ เอาพี่ปีผูกไว้นี่แม่ก็จะอยู่กับพี่ปี พ่อเสมก็จะไปตัดไม้
เอาที่บ้านไปตัดเด้อกินน้ำแม่
มาให้ เบิงเบิงเบิงก้นรอ <laughs>
รองเท้า FC
อำเภอเมืองค่ะ ที่101อำเภอเมือง
ใส่คุ้มค่าเลย
เกือบข่อยมันขึ้นใหญ่ขังหนึ่งหน่อยขังหนึ่งว่า
โทรหาเสือตี
โตแล้วไปหาเสืออยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเลยเสือที่ถ่ายอยู่นั่น
มัน
เดี๋ยวแม่จะให้อีลูก
โอ้พี่ปีเดี๋ยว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 
โอ้ยโอ้ลูกข่อยอยากแห้ง
เสือ
โอ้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 ลัดทางแล้วเจ้าเอ้ยมือยาวซ้ำ
ให้น้องน้ำ
พี่เสียไปยัง
ไปเอาสู่
มันไปก็จะไปหยิบตัวเข้าไป
บ่รู้ละ
เลือบเลยโอ้
กระเลิงกระลาง
ฝ่าวแห้งเนาะ
มันหาโซ่หาถูกสั่ง
คนฝ่าวเนาะ
แล้วมาขึ้นหาอย่างตัวหา
เกือบขึ้นหลวงขางหนึ่งทับขางหนึ่งมันผิดขางคนใส่
มาได้นะคะ วันนี้ใครจะมาเลี้ยง น้องดาวเลี้ยงพี่ปีช่วยแม่สมก็มานะ วันนี้เข้าถิ่มแม่สมหมด
เห็นหมู่บ้าน
<laughs>
FC ก็ถามมาเรียนพิเศษบ่
รองเท้าซักหรือยังเมฟซี่ถาม
บ่ได้ซัก
<laughs> ไม่ใช่ของ FC ต้องใส่ให้คุ้มค่า
โบย เพิ่นว่าซักบ่ได้กินน้ำหอมมันสิออกหมด <laughs>
ใส่บ่เสียหลายก็เกรงใจ
ไปคนขั้นติแม่สมบ่ค่ะ พ่อเลิ่นกับแม่ว่อนกับน้องเสือบ่
แม่น
เพิ่นจะไปนำกันค่ะ ไปด้วยกัน พ่อเสมนี้จะไปตัดไม้พ่อเลินแม่วอนนี้จะไปหาผลไม้ <laughs> ไม่คือกันเพิ่นคิดว่า <laughs> เอารถไปคนละคัน
แม่นเสือกับไปขั้นหนึงเฮากับไปขั้นหนึงเพราะว่าเสือเพิ่นเก๋าหลายเฮาเก๋าหลายเด้เนาะเด็กน้อยเฮาหลาย
<laughs> น้องเสือก็จะไปรถอีกคันหนึ่ง แม่บอลก็จะไปรถคันใหม่นะคะ เอาคันใหม่ไป ส่วนพ่อเสมก็จะไปตัดไม้มาให้เด็กน้อยนี่
เอาเสียมารถยังไปตัดใหม่
ตะเหล่งมือปิกอัพปิกอัพบอก
ตัดใหม่ใส่ นี่เอารถใหญ่เข้าไปนี่
โอ้ขึ้นยากไปผู้เดียว
โดน มัน ก็เสีย
จัดการดาวอ้วดาวเลยแม่สมพนา
เราเนี่ยตรงมัน
ไม่ขึ้นยาก ไปคนเดียว
สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ทั้ง 216 ท่านเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
มีคนมาถึงก่อน
ตอนนี้ยอดไลค์74 ท่านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเรานะจ๊ะสวยดากลูกสาวเลี้ยวพุ่น
ลักกี้
มันมีคนไปถึงโม่เลย
เอาพี่ปีไว้ข้างในไว้ข้างใน เจาะท่อประปาแตกเลยล่ะค่ะเอาไว้นอกเอาไว้ข้างใน
ตามผมมา
มันอยู่ไกลกัน อุ๊ย ตัวบ่อยู่นั่นแหมเฮาอยู่นั่นแหม นี่แหมเอาไว้แกนี่บ่ฮอดดอก ดาวบ่ถึงดอก มันอยู่ไกลกัน
มันอยู่ไกลกันมันเสียงมันรถแลนรถยังหลุดหลุดมากบ่มีผู้ใดคุมได้นี่
โอ้ย อันเฮาพี่น่ะอยู่ผู้เดียวพี่น่ะ
บ่มีผู้ใดอยู่ได้นี่
เอาเข้าคอกไว้บ่ต้องเอาออกข้างนอก
ถ้าผูกคนละมุมก็ได้ดาวมันผูกได้ คนละมุม แล้วจะไปเอาไม้เจีย ตัดใหม่เข้า
ก็นั่นล่ะให้เอาเข้าไว้ข้างใน
ว่าจะเอาของผูกข้างข้างนี่ก็ได้นี่ คนละกัน
ดาวบ่ฮอดดอก ดาวสั่นอยู่
เออ ปลามันอยู่แค่พุ่น เออผูกได้ละ มันไปไกลบ่ได้ถึงปีใหม่มันหลุดมันหลุดงานเขาเลยมันบ่มีคนอยู่
เอาเข้าข้างในน่ะมันดีแล้วยามมันหลุดมามันก็สิได้อยู่ข้างใน
ฮัลโหล
โอ้ยอยากกัน
อยู่เฮียนป้ากำลังสิออกไป
หลุดไปหาเดือนนั่นยากเลยเด้ แม่แป้งนั่นยากเลยเด้บ่มีคนอยู่
เค อ่า
ไปไหนมันจะผูกกันเลยละ
เอากลับไปซื้อแล้วก็กลับเลยตัว
ไปหลังอีก
อืม
จะได้ผูกพุ่น
อ่า
ร้อนไปหลัง ไปหลัง ถ้าผูกว่าผูกในเรามันอยู่ใกล้กันมันสีหลุดกันปีใหม่มันหลุด มันหุ่นมันน่อง ไปโทรมาเสีย
จริงหายอยู่บ้านก๋วยเตี๋ยว
เอาแล้วเสียทิ้งที่ไปสิ
ไปทั้งสองมั้ง
โต หา ที่โอ้ก็จะเลี้ยงเขาวะ
หืม
แบบว่าไปก็มันบ่เลี้ยงเขาจักเทียนะ
หรือเขาบ่เลี้ยงก็เลี้ยงเขาไปหยัง <laughs> เขาสิว่าป๋าเลิน ป๋าเลินเลี้ยงเขาแน่ป๋าเลินเขาสิว่าตัว
โอ้ปลา
<laughs>
มันท่วมจริงมันประกันท่วมจริง
อืม
ไปมันสิกลับมาหอดคำหอดสวย
มึงตามไปเพชรแต่ตัดไปจะบ่โดนดอกไปข้าวเดียวก็มาเอา
ขอบคุณค่ะพี่ล่วงทิพย์
ตัดจะน้อยก็ได้ผม
หลายคะแนนอยู่ค่ะ ผลไม้เอามาไว้ ไปซื้อตะแคตะลุกดิ
แม่นอันแตงกับอันมันแก้วเพิ่นสิมาส่งมื้อแลง
อ๋อ
อันตัวมันยังอยู่มันบ่แม่นติดผลไม้อยู่ยังบ่
มันมีอีกหลายอยู่ผลไม้นั่น
บอกไปที่เลยถ้าคนใดอยาก
ชิมของแม่สมนะก็เสียน้องๆจะได้อยู่ใกล้ๆกันพ่อแม่ไม่อยู่ค่ะนะแมนอยู่ค่ะ
อาหารเล็กน้อยก็นี่
อันนั้นก็ย่างน่ะ
อันไหน
ทั้งกล้วยทั้งมันแก้วทั้งแตงกวา
ผลไม้ยังอยู่กับ
แคนตาลูปก็ย่าง
ผลไม้มีอยู่นะคะถ้าแม่ FC อยากจะสั่งผลไม้ให้เด็กน้อยนี่
สั่งผลไม้ ดูว่าอยู่ต้องเป็นเล็กเป็นรวมกัน
บอกพ่อเลินขับรถดีๆเด้อแม่สม บอกพ่อเลินขับรถดีๆเด้อ
เออ
ครับ
เฒ่าคักจนขนข้างงอกอ่ะ ยอมรับบ่
<laughs>
โอ้ยต่อไปผมจะได้คนลูกเขยเวลาเฒ่า
ว่าเจ้าของเฒ่า
เจ้าว่าเจ้าว่าเฒ่าจี คุณดูอ่ะ
จักไผเท่ากว่ากันดอกได้ใจหัวสีตา
เออ FC สติ๊กคนมาไปไหนบ้านมาไปไหนมาเล่นซื่อนี่
มาเรียนมาหยาม
พ่อเลินจะไป101ค่ะ
ร้อยเอ็ดไปซื้อผลไม้ครับ
โอ้หมู่บ้านเรามาเลี้ยงเด็กหน่อยเมดตั้ง400คะแนนพุ่นเด้อ
นั่นนะคนมาบ้านน่ะ
FC 100โอ้ย FC อยู่สตึกอ่ะ
FC น้องดาวน่ะอยู่ใกล้บ้านผมเอง
บ่ไกลซ้ำอยู่สตึกนี่เอง
ตึกเอง
สวัสดีค่ะพี่วรรณาพ่อเลินแม่วอน จะเพิ่นว่าเพิ่นหยังเกาะสวัสดีจ้าแม่สมไปไหนพ่อเลินแม่วอนเพิ่นสิไป101ค่ะ
แสดงว่าเป็นกำลังของว่ามึงไหม
แม่นไปซื้อผลไม้ ไปซื้อแคตตาลุกมาไว้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
พี่เสียเวทหนาคือจังเงยจังหลาดเยอะ
เข้าปากยังไม่ลืมครับเอื้อยสมนะ
ฮะมันเป็นจะได
รถปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะคุณพี่สังเวียน
จะไปตัดไก่บ่นี่นี่เดี๋ยวนี่เปียบข่อยนี่
ทำไมเมื่อวานตอนที่อยู่วังทะลุน้องดาว
เออไปรอบ้านก็เดี๋ยวนี่รถเปียบก็แล้วไปเพียง
รอบตาดำเป็นเหมือนหมีแพนด้าเลยพะนะ
เอาหญ้าลงก็แล้วไปก็เดี๋ยวนี่ก็
<laughs> สวัสดีค่ะพี่อินดี้โอ้ยจากญี่ปุ่นตอนนี้ 4:50แล้วกินส้มตำด้วยจ้าจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณ
ป้าป้าโอ้ยพอมึงกะลำลีลำไรเด้
มากๆนะคะ เมื่อกี้ อะไรนะมีกี่เชือกแม่สม พี่ลวงทิพย์
มิ่งมาเห็นงานมามิ่ง
1 2 3 4 4 5 6 กับน้องมิ่งค่ะ6เชือกค่ะ
มิ่งมาอยู่พยาธิก่อนมาอยู่
จ้าแม่ทองสุข แป๊บนะคะพี่จิ๋ว เดี๋ยวนุชตอบกลับ
พยาธิกำลังอาบน้ำมิ่งอยู่
ตอนนี้เสี่ยมิ่งอาบน้ำอยู่นะคะ ข่อยอยู่โพนทองจ้า อำเภอเมืองค่ะ ร้อยเอ็ดอำเภอเมือง อยู่ตลาดมันจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซี ติดถนนใหญ่ สี่เลน ใช่ค่ะ วันนี้ต้ามิ่งมาเรียนพิเศษกับพี่ปี พี่ดาวด้วย กินข้าวเช้าผัดหมูใส่สตอ โอ้ แซ่บๆค่ะ คุณพี่วรรณา อ้วนอย่าดื้อนะ อยู่กับพี่ปีแม่สม <laughs> มื้อนี้เขาสิปล่อยให้อยู่กับแม่สมเด้อค่ะนี่ จักสิเป็นหมู่เป็นจาล่ะเด้อนี่เด้อ ว่านะยืนกินสับปะรดบ่อยๆอยู่ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ใหม่อีกครั้งนะคะ ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ไม่สบายก็ยังแค่นั้นก็ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ